ไ,ไมช่ช้าเลยอ๋อไม่ช้าเหรอคะเรียกว่าแบบหมดช็ชอตยังมันนิ่งกลัวมากลเลยมันนิ่งทำไม,มน้องเมญจะกลัวเลยอะ 내 차도 차. 우리는 지금 렌초